ไม่ควรมองข้าม สามารถขับรถไปเที่ยวได้ง่ายๆ แถมยังเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่พบการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย น่าเที่ยวแบบนี้คลายล็อกเมื่อไหร่ เตรียมตัวไปเที่ยวชัยนาทกันได้เลยครับ นาทถึงจะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่บอกเลยว่ามีที่เที่ยวที่เด็ดๆซ่อนอยู่เพียบ จะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง มาดูกันเลยครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าตั้งอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์ หากใครไปถึงต้องไปสักการะบูชาหลวงปู่สุข เชื่อกันว่าใครมากราบไหว้ขอพรจะมีความสุข สมความปรารถนา มีสิริมงคลต่อชีวิต และแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ปัจจุบันวัดปากคลองมะขามเฒ่าได้รับการปรับปรุงจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งของจังหวัดชัยนาทที่ใครมาก็ต้องแวะ วัดปทุมธาราม ชมความสวยงามของพระมหาเจดีย์ศรีชัยนาท เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดชัยนาทที่ใครมาชัยนาทแล้วไม่ได้มาวัดปทุมธาราม ไม่ได้มากราบองค์พระเจดีย์ก็เหมือนมาไม่ถึงชัยนาทครับ สวนนกชัยนาทสวนนกที่มีชื่อเสียงมานานของจังหวัดชัยนาทเป็นทั้งที่เที่ยวและแหล่งความรู้ให้เด็กๆ นอกจากจะได้เพลิดเพลินกับนกนานาชนิดท่ามกลางความร่มรื่นของหมู่แมกไม้แล้ว ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืด และท้องฟ้าจำลองให้เที่ยวชมอีกด้วยครับ ตลาดโรงพักเก่าสัพยา หรือตลาดกรีนดี เกิดขึ้นจากการร่วมมือของเทศบาลตำบลสัพยา และชมรมฟื้นฟูตลาดเก่าสัพยา ได้ร่วมกันฟื้นฟูที่ตลาดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ ตลาดโรงพักเก่าสัพยา โดดเด่นด้วยบรรยากาศย้อนยุคจากสถาปัตยกรรมของโรงพักเก่าที่เป็นเรือนไม้ ดูสวยและคลาสสิกเหนือกาลเวลา นอกจากนี้ที่นี่ยังให้ความใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมด้วยการงดใช้โฟม พลาสติก และหันมาใช้วัสดุจากธรรมชาติ ใครได้มาเที่ยวรับรองว่าจะติดใจ เพราะที่นี่เป็นตลาดโบราณที่มีเสน่ห์และเต็มไปด้วยของกินอร่อยๆหาทานยาก มีให้เลือกซื้ออยู่เต็มไปหมด อิ่มอร่อยแถมยังได้ซึมซับบรรยากาศเก่าๆแบบนี้ เห็นทีต้องรีบมาเที่ยวแล้วล่ะครับ วัดธรรมมูลวรวิหาร เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาธรรมมูล เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ภายในประดิษฐาน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อธรรมจักร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชัยนาทและจังหวัดใกล้เคียงครับ เขื่อนเจ้าพระยา อำเภอสัพยา บริเวณรอบเขื่อนสวยงามด้วยธรรมชาติรายล้อม มีลมพัดเย็นๆ หากมาเที่ยวช่วงเดือนมกราคม จะพบกับฝูงนกเป็ดน้ำนับหมื่นตัว มาอาศัยหากินอยู่บริเวณเหนือเขื่อน วัดคุณสันสามัคคี เยี่ยมชมองค์พระประธานของวัดที่ดูแปลกไม่เหมือนกับพระประธานที่วัดอื่น แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนจักรพรรดิประดับด้วยเพชรทั้งชุด เชื่อกันว่าใครที่กราบไหว้จะร่ำรวยเงินทอง และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชัยนาทมุนี ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเรื่องราวด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดีของจังหวัดชัยนาทและ จัดแสดงพระพิมพ์ รวมถึงจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตร วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยในอดีต หมู่บ้านวัฒนธรรมลาวครั่งบ้านกุดจอก ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองมะโมง ชุมชนที่แสนจะมีเสน่ห์และน่าเที่ยว นมัสการหลวงพ่อเดิม พระพุทธรูปศิลาแลง วัดศรีสโมสร พร้อมชมพิพิธภัณฑ์ของถิ่นลาวครั่ง และพิพิธภัณฑ์ผ้าทอต่างๆ ที่เป็นลวดลายเฉพาะของชุมชน เห็นไหมล่ะครับว่าชัยนาทมีที่เที่ยวให้เราไปเช็คอินได้อีกเยอะแบบไม่น่าเชื่อ หากมีโอกาสต้องชวนเพื่อน คนรัก และครอบครัวไปเที่ยวชัยนาทกันนะครับ